สูนันตุพนโต โดลาสังฆาสมาคตาฟุงโมเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังอยู่ถูกโมไม่ไพพนอมจอมเขาอยู่คันทอนแสนโกดกวงจักรวาล ฝูงขาทั้งหลายขอลาธนาเทพเจ้าทั้งหลายทั้งพญาอินทร์พญาพรหมพญายมพิบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีตนว่าทัตตาลถา วิโลปขาวิลุนลหาและท้าวกุเวนอันหักษายังทิศทั้งสี่ มีนางธรณีอีสูนนางน้อยเมขลาฝูงขาทั้งหลายเนอในสถานที่นี้ขอลาธนาเทวดาเจ้าทั้งหลาย จงเข้ามาโมทนายังของท่านดอมฝูงขาทั้งหลายเนอ ในสถานที่นี้เมืองลมและเมืองบนเมืองคนและแดนนาคอากาศโมเทวดา อันหักษายังเมืองจันทบุรีศรีลันสร้างหลวงกวงและหลวงฮี ทางใต้หอดลีผีทางเหนือมีผาใดผาดังกำไฟใสกรุงศรีอยุธยา กำไฟขัวมีแดนแก้วเป็นเขตอันหักษายังประเทศที่นี่เป็นเขา เทวดาเจ้าทั้งหลายก็จงเข้ามาอุโปโมทนาฟังยังคำสัจจาอธิษฐานดอมฝูงขาทั้งหลายเนื้อ ในสถานที่นี้เทวดาเจ้าทั้งหลายอันหักษายังเจดีย์ศรีมหาธาตุกับทั้งหักษายัง อุลังคธาตุพระบาทพ้นสันจันทบุรีศรีสัตนาคเป็นเขาเจ้าทั้งหลาย ก็จงลงมาโมทนาสาธุการดอมฝูงขาทั้งหลายเนื้อ ในสถานที่นี้หมดทุกอาจทุกองค์ก่อข้าเทินบัดนี้จักได้เสินพญานาคทั้งสิบห้าตระกูลตนอยู่เฝ้านครหลวงเวียงจันทน์ตนเป็นเขา นางผมดำอยู่โคกทอนนางผมดอนอยู่โคกเฮือนางผมเฝืออยู่เหนือท่าสางเท้าตรงกวงอยู่ปากคาน เท้าทองจานอยู่ผาเดียวเท้าคำเปียวอยู่ผาเสือเท้าบุญเยื่ออยู่ก่อนกายฟ้า เท้าคำลาอยู่ผาปังเท้าคำบังอยู่ผู้สร้างเท้าบุญกวงอยู่ผู้สวง เท้าบุญเยืองอยู่ก่อนมิดเอ็นเท้าคำแทนอยู่ผาสวา เท้าจงละว่าอยู่ผาญาเท่าเท้าใจจำนงอยู่หักษาห้อยพระบาทศีสัตตนาคเจ้าอยู่เฝ้าจอมสี ทั้งฤาษีสองพี่น้องอยู่ศพดงจงลงมาโมทนาในพิธีดอมฝูงขาทั้งหลายทุกพระองค์ทุกตนก่อข้าเทิน